พระอภัยมณีตอนที่ยี่สิบสองต่อ แต่นั้นมาข้าเฝ้าเหล่าอำมาตย์ ประชาราษฎร์รู้แจ้งแถลงไข ว่าทรงฤทธิ์คิดบำรุงซึ่งกรุงไกล น้ำพระทัยรักผู้รู้วิชา ข้าแผ่นดินยินดีเป็นที่ยิ่ง ชั้นผู้หญิงก็ยังรักเสียหนักหนา เห็นวารีที่พระองค์ทรงเมตตา ต่างนึกว่าจะใคร่พบประสบองค์ ทั้งห้ามแหนแผ่นดินท้าวศิลราช แสนสวาทพระอภัยจนไหลหลง บางอดข้าวเอารูปให้ซูบทรง ต่างประจงแต่งตัวให้ยั่วยวน อุตส่าห์เฝ้าเช้าค่ำคอยสำเนียก เมื่อไหร่จะเรียกร่วมห้องครองสงวน พระองค์เก่าเฒ่าแก่ก็แปรปรวน ไม่นุ่มนวลเหมือนพระอภัยมณี ที่โปรดปรานพานจะอิ่มก็ยิ้มย่อง ดังจะล่องลอยฟ้าในราศี บ้างเวียนเฝ้าเปล่าว่างอยู่ค้างปี จนเป็นฝีหัวคว่ำช้ำอุรา จบตอนที่ยี่สิบสอง พระอภัยมณีตอนที่ยี่สิบสาม พระอภัยมณีอภิเษกกับนางสุวรรณมาลี ฝ่ายพระองค์ทรงโฉมประโลมสวาท บำรุงราชเจริญจิตทุกทิศา คิดคะนึงถึงองค์พระธิดา ยังไม่ราพ้นเลยทำเฉยเชือน เสียแรงรักฝักฝ่ายหมายสงวน เจ้ากระบวนนี่กระไรใครจะเหมือน นิ่งกระนี้มิได้จะไปเตือน แม้นบิดเบือนบาปกรรมก็ทำเนา แล้วพระแกล้งแต่งองค์ทรงประดับ เครื่องสำหรับรณรงค์ทรงวันเสาร์ ทั้งเครื่องนางอย่างทรงของนงเยาว์ ส่งให้เจ้าพนักงานใส่พานทอง แล้วห่อหุ้มคลุมปิดผนิตไว้ หวังหวังมิให้ชายหญิงเห็นสิ่งของ ครั้นสรรพเสร็จเสด็จมามณเฑียรทอง ถึงห้องน้องศรีสุวรรณจำนันจา พ่อไปด้วยช่วยชวนหลวงชีศึก แม้นสมนึกครั้งนี้ดีหนักหนา พระน้องยิ้มพริ้มพักพจนา อุปมาเหมือนหนึ่งไก่อยู่ในมือ เมื่อพระพี่นี้กระไรพระทัยอ่อน ให้ปิ้นป้อนประปล่อยมาน้อยหรือ เขาลือแล้วแคล้วเคลื่อนไม่หรือไม่เหมือนลือ ฉวยหลุดมือแล้วก็อายเขาตายจริง พระเชษฐาว่าพี่คิดผิดถนัด สารพัดแพ้รู้แก่ผู้หญิง แล้วลูกเต้าเล่าก็หวงคอยท้วงติง ต้องยุ่งยิ่งยอดยากลำบากใจ พลางแย้มสวนชวนพระน้องดำเนินนาถ มาทรงราชยานรัฐจำรัสไข พร้อมสะพังทางขุนนางพวกนางพวกข้างใน เสด็จไปเขารุ้งตามทุ่งนา ถึงคีรีที่ประทับก็ยับยั้ง พร้อมสะพังไพร่นายทั้งซ้ายขวา พระชวนเหล่าสาวสรรกัลยา คอยลีลาเลียบเดินเนินจงกรม ฝ่ายพระนุชบุตรีฤาษีสาว เวลาเช้าออกอยู่หน้าพระอาสม เห็นพี่น้องสองกุมารสำราญรมย์ ชวนกันชมนกใต้ต้นไทรทอง ฝูงกระรอกพลอดเรียกร้องเรียกคู่ กระจิบดูโลดเต้นเผ่นผยอง เสียงหึ่งหึ่งพึ่มภุมรินร้อง อาบละอองอินทนิลและบินจร นกตะขาบคาบได้ลูกไทรขยอก ฝูงกระรอกไล่กระแตแลสลอน พฤกษาดอกออกช่ออรชร หอมขจรจอมผาทั้งตาปี นางนั่งชมโสมนัสตรัสประพาส กับหน่อนาถพี่น้องสองฤาษี พอผันแปรแลเห็นพระอภัยมณี เลียบคีรีมากับพระอนุชา จึงสั่งสองหน่อไท้ให้ไปรับ มาหยุดยับยั้งนั่งบัลลังก์ผา พระอภัยให้เอาพานพวงมาลา กับพานผ้าถวายองค์นางนงเยาว์ แล้วว่าโยมโทมนัสประวัติหวัง ถึงอยู่วางใจมาอยู่ที่ภูเขา ไม่คลาดเคลื่อนเหมือนหนึ่งเห็นอยู่เย็นเช้า หรือจะเล่าแล้วที่จิตคิดอาลัย คุณคะนึงถึงโยมอยู่บ้างหรือ หรือเพลินถือธรรมขันธ์ไม่หวั่นไหว ตรัสสวาทขาดเด็ดสำเร็จไป เจียวหรือใจเจ้าคุณพระมุนี นางฟังรสพจมานองค์การเกี้ยว ให้ทราบเสียวเสน่ห์ในใจฤาษี แต่มารยามานะกษัตรี ทำพาทีเพทุบายถวายพร ได้ตรวจน้ำรำลึกนึกไม่ขาด ถึงเบื้องบาทบพิตรอดิศร มิตรจิตมิตรใจอาลัยวรณ์ เว้นแต่นอนหลับไปมิได้คิด ทั้งทราบว่าวารีมีความรู้ เข้ามาสู่สมภารสำราญจิต พอเข้านอกออกในได้ใกล้ชิด สำเร็จกิจข้าน้อยพลอยยินดี พระเยื้อนยิ้มพริ้มพักเห็นหลักแหลม ช่างเหน็บแนมล้วนละเมียดทั้งเสียดสี จึงว่าโยมโน้มน้าวชาวบุรี ให้เปรมปรีห้าวหาญการสงคราม หวังจะได้ไว้บำรุงกรุงผลึก ให้ข้าศึกราบเตียนที่เสี้ยนหนาม นางวารีมีตระกูลพรุนพราหมณ์ รู้ฤกษ์ยามยอมสมัครมาภักดี จึงเลี้ยงไว้ให้เป็นข้าพระดาบส เมื่อราพตพร้อมพักเป็นศักดิ์ศรี จะสำเร็จเสร็จการบ้านเมืองดี จึงมานิมนต์คุณกรุณา โปรดบำรุงกรุงผลึกให้ครึกครื้น สำราญรื่นเริงเดชของเชษฐา เมื่อแก่เฒ่าเล่าจึงกลับมาบรรพชา จำพรรษาเสียด้วยกันจนวันตาย นางดาบสอดสากลั้นกระสันสวาท เชิงฉลาดกลบเกลื่อนที่เงื่อนสาย สอนกุมารหลานเลี้ยงกับลูกชาย ให้ถวายพระกุศลผลผลา ฝ่ายอรุณมุนีฤๅษีน้อย กระจ้อยร่อยรู้จำคำสิกขา กับสินสมุทรมุนีผู้พี่ยา ต่างก็ว่าหม่อมฉันบวชได้สวดมนต์ ปรนนิบัติวัดวาทิพาวาส มิได้ขาดขอถวายฝ่ายกุศล พระตรัสว่าสาธุช่างบวชทน จะนิมนต์ไว้เสียเจียวประเดี๋ยวนี้ ถ้าเรียนร่ำสำเร็จละเห็ดเหาะ อย่าไปเกาะเสียนะจ๊ะพระฤๅษี กุมาราว่าจะอยู่ริมบุรี ไม่หน่ายหนีนคเรศนิเวศวัง ศรีสุวรรณนั้นว่ากับสินสมุทร จวนจะตรุษอึกทึกไม่นึกหวัง จะได้เล่นเต้นรำแต่ลำพัง ไปเที่ยวนั่งดูงานการวิวาห์ สองฤๅษีดีใจเมื่อไหร่คะ ฉันอยากจะดูงานนานหนักหนา พระสงสารหลานขวัญจึงบัญชา สุดแต่อารมณ์ฤๅษีทั้งพี่น้อง ถ้าสึกไปวันรุ่งก็พรุ่งนี้ จะให้มีโขนหนังตั้งฉลอง นางดาบสสอดสู่รู้ทำนอง อายพระน้องนึกยิ้มอยู่พริ้มพราย จึงใช้สองสุริวงศ์ทรงสวัสดิ์ ยกเภสัชเพลามาถวาย แล้วเสแสร้งแกล้งอวดบวชสบาย พูดพิปรายไปแต่ข้างทางศรัทธา พระอภัยไม่ฟังเพราะนั่งเกี้ยว อย่าเลี่ยงเลี้ยวเลยฉันรักคุณหนักหนา เครื่องประดับกับวอก็เอามา นิมนต์ลาพจน์จะได้ไปด้วยกัน ฤๅษีสาวดาบสให้อดสู เป็นไม่รู้ที่จะคิดทำบิดผัน ยิ้มละไมในหน้าว่าเช่นนั้น จะสึกวันนี้ก็ได้เป็นไรมี แต่ไม่งามความอายอยู่ภายหน้า เขาจะว่าเจ้าเมืองผลึกสึกฤๅษี นานๆหน่อยค่อยท่าฤกษ์พาที อย่าให้มีมลทินที่นินทา พระฟังนางช่างฉลาดไม่พลาดเพลี้ยง รู้หลีกเลี่ยงหลายทำนองคล่องหนักหนา จึงแกล้งตัดตัดคำว่าธรรมดา วิสัยสามัญทั่วทุกตัวคน ที่รักกันสรรเสริญเจริญสิ้น ที่ชังนินทาแถลงทุกแห่งหน กาลทั้งหลายร้ายดีมิได้พ้น จะกลัวคนครหาว่ากระไร ฤกษ์วันนี้สี่ค่ำเป็นอมฤค ใคร่บวชสึกสิ้นวิบัติปัทมัย อย่ารอราช้าฉวยฉันขัดใจ จะอุ้มไปกระนั้นดอกบอกจริงๆ นางฟังเตือนเอื้อนอายสังทายตอบ เห็นชื่นชอบวิญญาประสาหญิง ถึงอุ้มไปใครจะล่วงมาช่วงชิง แต่จะจริงเจียวหรือในพระทัยนึก หม่อมฉันนี้มิใช่จะขัดข้อง เป็นข้ารองบาทวงศ์คงจะสึก แต่ช้าๆอย่าให้อึงอึกกระทึก จงทรงตรึกตรองความตามพระทัย ฟังสนองพร้องสนอ ฟังสนองพร้องเพราะเสนาะล้ำ ไม่พลาดพลั้งพลิ้วแพลงแถลงไข เขาผ่อนผัดขัดข้องให้หมองใจ พระอภัยผินหน้ามาหาน้อง ศรีสุวรรณกลั้นยิ้มพริ้มพระพักตร์ ช่วยเตือนนักศิษย์นั่งอยู่ทั้งสอง อย่างไรจ้าพระฤาษีทั้งพี่น้อง จะให้ต้องนอนค้างหรืออย่างไร ฝ่ายอรุณมุนินทร์สินสมุทร ยังเยาว์สุดซื่อตรงไม่สงสัย ว่าจริงนะพระเจ้าป้าจะช้าใหญ่ สึกเข้าไปอยู่ในวังเหมือนอย่างเคย นางฟังคำชำเลืองดูหลานน้อย แล้วว่าพลอยด้วยเล่าเจ้าแม่เอ๋ย นางชม้ายพายพริ้มทั้งยิ้มเย้ย เชิญเสวยเภสัชนั่งจัดแจง พระอภัยไม่รู้ที่จะคิด ทำจริตเหมือนจะกลั้นพระกรรแสง แล้วว่าช้าพระฤาษีไม่เสียแรง ช่างใจแข็งขาดเข็ดไม่เมตตา จะผ่อนตามสามวันเหมือนมั่นหมาย เหมือนเสี่ยงทายทั้งชาติวาสนา มิฟังคำทำดื้อถือโสดา ไม่เห็นหน้าฉันแล้วคุณพระมุนี แล้วแกล้งทำอ้ำอึ้งเหมือนขึงโกรธ ไม่ออกโอษฐ์อำลามารสี ชวนพระน้องเสด็จมาเข้าธานี ต่างไปที่ทิพมาศปราสาททอง พระอภัยไสยาสน์เหนืออาจอ่อน ให้อาวรณ์ร้อนรนกมลหมอง ไม่เหมือนคาดคลาดขิดพิษผิดทำนอง พระตรึกตรองตรมจิตดังพิษบืน ถึงสามวันกัลยาไม่ลาพจน์ โศกกำสดเสียใจให้สะอื้น ทั้งรักแค้นแสนกระสันให้กลั้นกลืน สุดจะขืนแข็งใจอาลัยลาน อันเอมโอษฐ์โภชนากระยาเสวย ก็ละเลยลืมองค์พระสงฆ์น่าสงสาร ทั้งลืมเหล่าสาวสุรางค์นางอยู่งาน นฤบาลบรรทมกรมฤทัย ฝ่ายวารีที่เข้ามาสามิภักดิ์ เป็นเอกอัครสนมขวาอชาไสย สังเกตดูรู้แจ้งไม่แคลงใจ คูวไนยน้อยจิตพระธิดา จำจะรับดับร้อนช่วยผ่อนผัน ให้ทรงทันเธอได้ชิดขนิษฐา ถึงเวรเฝ้าเข้าในที่ไสยา พอเพลาย่ำฆ้องกลองประโคน จึงท้าทัพขับกล่อมน้อมประนต เฉลิมยศบทบงพระทรงโฉม โอ้ดวงเดือนเคลื่อนคล้อยลอยพโยม เคยประโลมโลกาให้ถาวร วันนี้กลับอับแสงไม่แจ้งแจ่ม นิราแรมลดสลับนางอัปสร เหมือนโศกรักหนักยิ่งยุคันธร ด้วยอาวรณ์หวังสวาทมาคลาดคลา สงสารพระอุณรุทที่สุดโศก แสนวิโยคแยกนุชนางอุสา เพราะพระไสยไพรพฤกษ์เทวดา ให้สองราเลิกร้างมาห่างเชย โอ้อกพระอุณรุทภุชงค์ มาเอองค์อาทวานิจาเอ๋ย แสนระกำช้ำใจกระไรเลย ลืมเสวยลืมสงพระคงคา ก็ยังมีศรีศุภลักษณ์ยักษ์ มาช่วยชักเชิญเสด็จระเหตุหา มิออกอรรถมธุรสพจนา จะอาสาก็ไม่สมอารมณ์เอย พระอภัยได้สดับที่ขับกล่อม น่าถนอมเสนาะน้ำคำเฉลย ทั้งกลอนกาพย์ร่ายเรียงช่างเปรียบเปย พระนึกเชยชมปัญญานางวาลี พระเอื้อนโอษฐ์โปรดเรียกมาริมอาสน์ ตรัสประพาสพูดจาด้วยมารสี ที่เพลินฟังวังเวงเพลงดนตรี เหมือนจะมีศุภลักษณ์ช่วยชักจูง เจ้าเป็นใหญ่ในสุรางค์นางสนม ทั้งพงพรหมพราหมณ์พรุนตระกูลสูง ย่อมพราวแพรวแววหางเหมือนอย่างยูง งามกว่าฝูงวิหคาคาบรรดามี เอ็นดูด้วยช่วยชุบเหมือนศุภลักษณ์ ให้สมรักร่วมอุสามารสี จะผันแปรแก้ไขไฉนดี พระบุตรีจึงจะสึกช่วยตรึกตรอง